ครับสำหรับพี่น้องที่นั่งมานานนะครับ
อย่างสาหัส ซึ่งคณะประชาชนและข้าราชการครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเรือและอุปกรณ์เวชภัณฑ์ต่างๆ โดยเด็ดขาดสุดท้ายปลอดภัย ขอบคุณครับ
ท่านได้เสียสละเวลานะครับมาของให้กับข้าราชการตำรวจและพี่น้องชาว ครับชิดเข้าไปนิดหนึ่งชิดชิดให้ตรงถุงชิดให้ตรงถุงชิดเข้าไปชิดเข้าไป
ท่านค้างหน่อยครับค้างหน่อยครับท่าน
ครับเร็วนิดนึงเร็วนิดนึงเร็ว
ค้างนิดนึง
ครับเชิญเลยครับ รับถุงยางชีพแล้วกลับไป
ช้าช้าหน่อยฮะท่าน ครับ
ขวาหันมารับน้ำดื่มอีกหนึ่งแพ็คนะครับ
ได้ได้
ติดติด
เดี๋ยวเดี๋ยวขอรูปหนึ่งครับท่าน
ราชการแผนครับ เมื่อรับแล้วนะครับเดินออก
ตรงนี้ใครเอ่ย เลี้ยวซ้ายเลยค่ะเชิญเลี้ยวซ้ายรับน้ำเลยนะคะ